เอาเลยฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะฮะอยู่ในคลิป Minecraft นะฮะสอนวิธีการสร้างเครื่องปั๊มไผ่ต้นไผ่นั่นเองซึ่งเป็นต้นไผ่อัตโนมัติเลยซึ่งมันจะเก็บให้เราอัตโนมัติสับเสร็จนะฮะเราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็โอเคตามนี้นะครับโอเคมาอุปกรณ์คร่าวๆนะครับก็จะมี ตามตามที่เห็นนะครับก็จะมีพวก redstone อุปกรณ์ทั่วไปเตาผงเตาเผานะฮะแต่ตอนแรกเราต้องมาสร้างก่อน โอเคอันดับแรกนะครับเราต้องการพื้นที่ในการสร้างก็คือ เราสามารถสร้างเอ่อปั๊มไผ่กี่ต้นก็ได้แต่ผมจะมาทำสาธิตแค่สามต้นนะครับซึ่ง อันดับแรกเราก็ต้องมาทำเอ่อจุดอ่าวางวางทรายไปก่อนสามจุด นะครับวางทรายไปสามจุดแล้วก็ทำมาขุดอย่างนี้อ่าสองต้นเอ้ยไม่ใช่ดิขุดอย่างนี้ดิ โอเคขุดอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาใส่อ่าหีบ นะครับแล้วก็ใส่ไอ้นี่ไป ให้อ่าท่อส่งเสียบใส่กับหีบแล้วก็กดชิปกดชิปแล้วก็คลิกขวาอย่างนี้อ่าซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้อ่า เอออะไรวะท่อส่งนะครับช่วยในการแบบดึงเพราะว่าสังเกตดูว่าถ้าเราถ้าส่วนมากถ้าเครื่องมันดันเนี่ยมันจะไม่ค่อยลงใช่ไหมถ้าเราทำเป็นน้ำนะครับก็เลยต้องเปลืองงบประมาณท่อส่งนิดนึง <laughs> ไอ้เหี้ยใช้คำว่าเปลืองเปลืองงบประมาณโอเคแล้วก็วางไอ้นี่ไปครับเดี๋ยวเราเอาขอก๊อปนี่ก่อนก๊อปสิโอเค มาวาง <laughs> โอ้โหแน่วางบันไดนะครับสองอันแล้วก็วางเครื่องนี้หนึ่งอันหลังจากนั้น ก็วางครอบไปเลยครับวางครอบอย่างนี้เนาะ อย่างนี้ครับ โอเค วางครอบอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำด้านในแล้วก็สังเกตดูว่าอันนี้มีสาม นี่ก็สามเหมือนกันนะครับแล้วก็วางครอบอย่างนี้ไม่ยากครับให้เวลาวางครอบนี้ให้เราเว้นไว้ใส่น้ำหน่อยนะโอเคก็จะได้ประมาณนี้ครับเป็นบ่อ พื้นฐาน โอเค หลังจากนั้นเราต่อขึ้นมาสามบล็อกครับ เอ่อสามบล็อกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ด้านหลังด้วย นะครับใส่ด้านหลังปิดตรงน้ำไปเลยครับใส่ด้านหลังให้เป็นอย่างนี้นะให้เป็นอย่างนี้ อ่าขึ้นมาสามบล็อกปุ๊บแล้วก็ปิดด้านหลังนะครับแล้วก็ให้มันขึ้นมาหน้าต่างอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็ปิดด้านบนนะครับอ่ามันสังเกตว่าจะเป็นสามบล็อกใช่ป่ะ โอเคหลังจากนั้นให้เราเอาเอ่อเครื่องดันเอ่อกูใช้คำว่าเครื่องดันแล้วกันกูอ่านไม่ออกนะฮะก็มาใส่อย่างนี้ ถ้าเลิกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวเราต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ redstone แล้วก็ redstone repeater อะไรสักอย่างนี่แหละอ่าโอเคมาอย่างนี้ โอเคอันดับต่อไปครับเราต้องใช้อ้อยด้วย <laughs> ให้เราวางเครื่องอันนี้แล้วก็ทรายทรายทราย ทรายอยู่ไหน โอเคให้เรามาด้านหลังครับด้านหน้าด้านหน้าก็น่าจะเสร็จเกือบเสร็จแล้วด้านหน้าเรามาด้านหลังบ้าง ด้านหลังนะครับให้เรามาวางเอ่อเตาเผาตรงนี้ นี่สังเกตเตาเผาจะอยู่ตรงนี้แล้วก็วาง เอ่อเครื่องสูบไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วางทรายปุ๊บ ประมาณนี้ครับแล้วก็ใส่ redstone มามาอย่างนี้อ่ามาให้ถึงทรายนะมาให้ถึงทรายนะ ให้ใส่ยาวมาสี่อันนะครับแล้วก็ วางบล็อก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 อันนี้ อ่าบล็อกบล็อกอย่างนี้นะครับก็จะยื่นมานิดนึง แล้วก็ใส่ไอ้เครื่องเนี่ยไอ้ที่มันเป็น redstone สามปุ่มอะ <laughs> ไม่รู้มันชื่ออะไรนะรู้ไม่รู้จักชื่อมันโอเคก็ใส่ไปอย่างนี้ครับให้แบบสองอันหันตูดมาด้านทรายนะครับแล้วก็ใส่อันนี้มาโค้งมาเลยอย่างนี้ ถ้าเราก็จะประมาณอย่างนี้ครับแล้วเราก็ ใส่ redstone สองอันตรงนี้ แล้วก็ใส่เอ่อ redstone repeater ไม่รู้พูดชื่อถูกหรือเปล่าอ่ามันก็จะได้ประมาณนี้สังเกตว่าไฟจะไม่มีให้เราเอาไผ่หรือไผ่หรือบล็อกอะไรก็ได้หรือเปล่าวะ เออใช่ครับเอาบล็อกอะไรก็ได้เอาเป็นดินก็ได้ดิน เอาดิน มาใส่ในอ่าเครื่องเตาเผานะครับให้มันมีอุปกรณ์อะไรก็ได้หนึ่งอันใส่ใส่ถ้าใส่หนึ่งอันเนี่ยมันน่าจะไฟอ่อนมาก นะครับถ้าใส่สองอันไฟก็จะแรงขึ้น โอเคเราก็จะเพิ่มระดับไปเรื่อยๆแล้วกันอ่านี่เห็นไหมพอใส่เยอะมันก็จะติด <laughs> นะพอใส่เยอะหลังจากนั้นมันก็จะติดนะครับแล้วก็ ให้เรามาใส่ต้นไผ่ปลูกเลยทีนี้ โอเคใส่ต้นไผ่หนึ่งสองสามแล้วก็ ใส่เป็นกระจกแล้วกันกันไว้ โอเคประมาณนี้ครับแค่นี้ครับเครื่องของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นเครื่องปั๊มไผ่ที่ ใช้งบประมาณน้อยมากเพราะใช้ใช้ดูดิใช้มันจะเสียงบประมาณไปกับเครื่องสูบแล้วก็ท่อส่งนะครับเพราะว่า นี่สังเกตดูปุ๊บโดนดันปุ๊บเนี่ยส่วนมากมันจะตกเงี้ยนะฮะมันก็จะเสียดายอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเราก็รอให้มันแบบดันไปเรื่อยๆเดี๋ยวพวกมันก็ลงเองนั่นแหละ นะมันลงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลงบ้างหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะทำให้กูหน้าแตกดิ อ่าพอมันโตปุ๊บเห็นไหมเมื่อกี้กระเด็นแล้วก็ลงมาในนี้นะครับซึ่งเครื่องนี้เนี่ยมันอาจจะใช้งานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเวลาเราดันมาอย่างเงี้ยอืมเวลาเราใช้เครื่องดันนะครับมันจะไม่ลง มันจะไม่ลง redstone เอ้ยไม่ใช่ดิจะไม่ลงท่อส่งนะฮะนี่คือข้อเสียของมันก็ เครื่องนี้นะครับผม คะแนนเต็มสิบ นะครับสิบเต็มสิบผมให้แค่ แปดเต็มสิบแล้วกัน ฮะหักไปสองคะแนนเพราะว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันมันไม่ชอบอ่ามันดันไม่ค่อยลงนะครับเพราะว่าไม่ชอบตรงที่มันดันแล้วมันไม่ลงโอเคนะครับก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับเครื่องปั๊มต้นไผ่อัตโนมัตินะฮะก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมีเครื่องใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะครับโอเคบ๊ายบายไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวพอกันไหมเด้อไปกันเด้อบัดทีนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ก็อย่าลืมลองเอาไปใช้ในเครื่องเออในเซิร์ฟต่างๆนะครับเอาไว้แบบปั๊มตังกันเลยทีเดียวเชียวรวยรวยควย